Expo log ในข้อนี้เขาบอกว่าข้อที่ 6 ครับเขาบอกว่าอะไรผลบวกของคำตอบของสมการทั้งหมดเป็นไงนะ ของสมการในที่นี้เป็น log โอ้โหติดอยู่ถามว่าเท่ากับเท่าไหร่เอาคำตอบทุกตัวมาบวก ข้อนี้นะย้ำนิดหนึ่งไม่ว่าน้องๆเจอ expo หรือ exponential หรือ logarithm เวลาทำออกมาได้คำตอบนะขออย่างหนึ่งเลยตรวจคำตอบทุกตัวก่อนอย่าเพิ่งรีบทำเพราะว่าอะไรคนออกข้อสอบส่วนใหญ่นะที่ออก ถ้าเราไม่ตรวจคำตอบจะผิดทันทีเวลาตอนตอบนะแล้วมีช้อยหลอกเราด้วยเพราะฉะนั้นพี่คำแนะนำของพี่นะควรเช็คคำตอบก่อนว่ามันจริงหรือเปล่าเงื่อนไขของ log มีอะไรบ้าง log เป็นศูนย์ไม่ได้ log ติดลบไม่ได้ถ้ามี2อย่างนี้ตัดทิ้งทันทีแปลว่ามันหาค่าไม่ได้แน่นอนอย่างแรกความรู้อันแรกที่ต้องรู้ถ้าฐานเลข log ไม่มีคือเลขอะไรรู้ไหม10โอเคงั้นเดี๋ยวเราต้องทำการปลดล็อกก่อนปลดล็อกโดยการใช้สมบัติของล็อกขีดลบทิ้งเลยแล้วดันแทนฐานเป็นเลขอะไรดันไปอีกฝั่งหนึ่งแทนเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่ได้ก้อนหน้าไอ้ฝั่งซ้ายล็อกเหมือนเดิม absolute x ลบ2ทั้งหมดยกกำลัง x ลบ5ครับและเท่ากับอะไร10ยกกำลัง0ป่ะ พี่เขียนก่อนเป็น10ยกกำลัง0ก่อนนะครับ รอก่อนตรงนี้หมดหน้าที่ของ expo log แล้วจบละหน้าที่มันต่อไปเป็นเรื่องอะไรอ๋อ absolute ก็คือจำนวนจริงนั่นเองเดี๋ยวเราไปนั่งคิดกันต่อแต่ว่ามีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่งเนาะตรงนี้มันเป็นเลขหนึ่งเนาะเดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟังต่ออีกทีหนึ่งคราวนี้ได้10กำลัง0น้องๆจะรู้10กำลัง0มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะ1ป่ะโอเคงั้นฝั่งขวาพี่เขียนก่อน ลอกเหมือนเดิมครับมีค่าเท่ากับ1ครับ เดี๋ยวพี่ขยับต่อนะ คราวนี้น้องๆก็นั่งนึกต่อพี่ ตรงนี้ต้องแตกละมี2เสียง มี2เสียงในที่นี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวพี่ต้องแยกจำแนกก่อน เราวิเคราะห์ก่อนแปลว่าตัวแรกก่อนเลย การที่มันจะคิดเลขออกมาได้1มียังไงได้บ้าง ทั้งหมดยกกำลังศูนย์ป่ะแปลว่าข้างบนอะไรก็ตามเป็นยกกำลังเพราะฉะนั้นพี่แบ่งก่อน อะไรก็ตามไม่รู้กำลังศูนย์ถ้ากำลังศูนย์จะได้1โอเคครับซึ่งแปลว่าถ้าเราได้กรณีนี้พี่จิวจะรู้ละกรณีข้างบนเนี่ย ต้องทำยังไงก็ได้ให้เป็นศูนย์อันนี้แบ่งกรณีนะเพราะว่ามันมีหลายหลายรูปแบบในการทำ กับกรณีที่2ทำยังไงถึงจะได้1เลขข้างล่างเป็น1แทนได้ปะ เลขข้างล่างเป็น1แทนได้ปะเพราะว่าอะไร1ยกกำลังอะไรก็ได้1ถูกต้องเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยบอกว่า1ยกกำลังอะไรก็ตามพี่ใช้เป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะ1ยกกำลังอะไรก็ตามได้1ถามว่าในที่นี้พี่จิว กำลังติดลบได้ปะ ถ้าลบ1กำลังอะไรได้ไหม ก็อาจจะได้ถ้าเป็นเลขคู่โอเคงั้นพี่เขียนต่อ ลบ1กำลังอะไรก็ได้ที่สามารถได้1โอเคครับแต่มีข้อแม้อยู่1ข้อคือ ตรงนี้ต้องเป็นเลขคู่นะ เป็นเลขคู่ แปลว่าถ้าเราแบ่งกรณีทั้งหมดได้ตามนี้แล้วไล่ทำได้เลยอันนี้คือครอบคลุมทั้งหมดแล้วนะครับ งั้นพี่คิดกรณีที่1พี่เขียนก1แปลว่ากรณีที่1นะ อะไรก็ตามกำลังศูนย์นะฮะเพราะฉะนั้นพี่ก็จับเลขข้างบน x ลบ5เท่ากับ0แสดงว่าคำตอบของพี่จิวคือ x เท่ากับ5ครับ เดี๋ยวคำตอบสุดท้ายเดี๋ยวเราไปใช้คำตอบตอนหลังนะ กรณีที่2 ข้างล่างต้องเป็นเลข1ยกกำลังอะไรไม่รู้ช่างมันไม่ได้สนใจ1ยกกำลังอะไรก็ไม่ว่า1ยกกำลัง0 1ยกกำลังอะไรก็แล้วแต่จะเป็นบวกเป็นลบช่างมันทศนิยมก็ยังได้1อยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าพี่รู้ละตัวฐานพี่จับตัวฐานนะอันนี้จับเลขชี้กำลังหรือเลขยกกำลังนั่นเอง เลขชี้กำลัง แต่ตรงนี้คือจับอะไรนะฐานปะ ฐานของพี่ก็คืออะไรจับฐานเท่ากัน เท่ากันกรณีที่2ก็คืออะไร absolute x ลบ2เท่ากับ1อ่ะพี่เขียนงี้ก่อนก็ได้จริงๆจะใช้ x ลบ2เลยก็ได้แต่ถ้ากรณีนี้จะครอบคลุมทั้งกรณีที่3ด้วยเผื่อไว้ด้วยนะ เวลาถอดแอปทำไงนะบวกตัว1ลบตัว1ป่ะ อ่ะเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยได้ละ โดยที่บวกตัว1ลบตัว1ฝั่งที่ไม่มี absolute นะอันนี้พวกเราเรียนไปแล้วนะเพราะฉะนั้นต้องทำได้แล้วนะจากตรงนี้ x ของพี่ได้3กับ x ได้1ครับ โอเค พี่ขอเขียนเลยกรณี2กับ3นะเพราะว่ามันเท่ากัน เราถอดแอปได้ เพราะว่ากรณีที่มันเป็นติดลบแล้วมันถอดแอปมาได้ยังไงก็ได้เป็นบวกโอเคครับ แล้วทุกช้อยนะเตรียมตัวโดนหลอกได้หมดเลยพร้อมที่จะโดนหลอกได้หมดเลยนะครับ ถ้าไม่คิดอะไรแทนคำตอบเลย5 3 1รวมกันได้9ตอบเลยช้อยสุดท้ายแต่ถ้าเราเช็คคำตอบและเช็คไม่แม่น มีคำตอบหมดเลยนะมีคำตอบหมดเลยนะลองดูนะจะเป็น3กับ1รวมกันได้4อะไรอย่างนี้ก็ได้5กับ3รวมกันได้8ก็ได้นะโอเคหรือ5เฉยๆที่ตัวเดียวใช้ได้ก็ได้อ่ะคราวนี้พี่เช็คคำตอบ เวลาเช็คหรือใช้คำว่าตรวจคำตอบก็ได้แต่พี่ใช้คำว่าเช็คนะ x เท่ากับ5เดี๋ยวเราไปแทนในโจทย์ว่าได้หรือเปล่าเดี๋ยวพี่ขออนุญาตขยับขึ้นแล้วนะ ตรงกรณี1 2 3ใครยังจดไม่เสร็จมีไหมเรียบร้อยหมดแล้วนะถ้างั้นพี่ขอเขียนก่อน x เท่ากับ5 x เท่ากับ3แล้วก็1โอเคอ๋อเป็นเลขคี่งั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ ย้ายพี่ขออนุญาตย้ายขึ้นเลยนะ โอเคเริ่มครับ x เท่ากับ5ครับแทนลงไปในโจทย์ครับพี่จิวได้เป็น absolute เวลาแทนค่าห้ามย้ายข้างเด็ดขาดนะเวลาตรวจคำตอบเราจะได้เช็คว่าตรงหรือเปล่า พี่จิวเช็คครับ เนี่ยเริ่ม5ลบ2 5ลบ2
3
3ครับ ถอดแอปได้เป็น ก็3เฉยๆก็คือเอาแต่ค่าเป็นบวก5ลบ5 0 3กำลัง0ได้0ไหม ไม่ใช่โดนหลอก แปลว่าข้อนี้ผิดครับ โดนแล้วนะ1ตัวแล้วนะ ถัดมาไปดู x เท่ากับอะไรนะ3ต่อ ลองดูต่อครับ เนี่ยที่พี่เช็คให้ดูแล้วนะ อ้อขอโทษพี่ลืมตัวล็อกด้านหน้าขอโทษพี่เห็นลืมเมื่อกี้พี่ขีดทิ้งไป มันต้องมีล็อกด้านหน้าอยู่แป๊บนึงนะเขียนล็อกก่อน แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ มีล็อกด้านหน้าโทษที พี่ลืมล็อกไปแป๊บนึงเมื่อกี้ได้ เวลามันคิดยังไงก่อนนะมันยกกำลังก่อนโอเคแล้วตามด้วยล็อกโอเคครับ อ่ะได้เป็นแป๊บนึงนะฝั่งแป๊บนึงโทษทีฝั่งขวา ล็อก3กำลัง0โอเค3กำลัง0ได้1ใช่ไหม ล็อก1ได้อะไรรู้ไหมจำได้ไหม
ล็อกหนึ่ง
มีใครจำได้ไหมล็อก1ได้0โอเค อ่ะแปลว่า5ใช้ได้เมื่อกี้โทษทีพี่ขีดคาดไอตัวล็อกทิ้งไปแล้วลืมมอง เพราะฉะนั้นได้0ครับ พอได้เสร็จปุ๊บทำไงต่อแปลว่า5ใช้ได้นะงั้นพี่ตัด choice แปลว่า5ต้องเป็นตัวบวกขั้นต่ำแล้วงั้นแปลว่า4ไม่ใช่ละ choice ที่1พี่ตัดทิ้งละโอเคต่อมาเดี๋ยวไปดูอีก2ตัว x เท่ากับ3แทนค่าต่อ ล็อกฐาน10เนาะ ต่อมาถ้า3ได้เป็นเลยนะ3ลบ2แล้วก็เลยนะ1ลบ5ป่ะ โอเค อ่ะพี่จิวรอ แทน อ้อแป๊บนึงพี่แทนค่าผิด x เป็นต้องเป็น3แต่พี่ไปแทน x เป็น1แป๊บนึงโอเคอ่ะ ต้นน้ำเหมือนเดิมล็อกในแอปเป็น3ลบ2ได้
หนึ่ง
1 1ถอดแอปมาก็เป็น1อยู่1ยกกำลังอะไร
ได้หนึ่ง
ลบ2ป่ะ1กำลังลบ2ก็ได้1อยู่ดีล็อก1ได้0ถูกต้องครับแปลว่าตอนนี้พี่เอา5กับ3บวกกันได้8แล้วนะตอนนี้พี่ตัด ช้อย ข้อ2กับข้อ3ออกตอนนี้เหลือแค่8กับ9แล้ว พอตอนนี้เราเหลือแค่นี้เหลือแค่อีก1อีกตัวนึงครับ ไปแทนค่าต่อ
อืมอืม
โอเคครับ1ลบ2กับ1ลบ5 ครับ
เหมือนกรณีที่สองสาม
หืม
เหมือนกรณีที่สองสาม
ก็นี่ไง กรณีสองสามรวมกัน
รวมกันเอา 2กับ3มารวมกันเลยกรณี2กับ3ถัดมาพี่ครับแล้วถ้าก้อนนี้ล่ะ
อ๋อ
ก้อนนี้เราได้ว่าอะไร absolute ก่อนได้เป็นอะไรลบ1ป่ะ ได้ลบ1ถอดแอปมาได้เป็น บวกป่ะได้1กำลังลบ4ป่ะ ซึ่งก็มีค่าเท่ากันก็คือ1เท่ากับ0เพราะฉะนั้นพี่ก็ได้ว่าล็อก1 0เท่ากับ0แปลว่าข้อนี้ก็คือใช้ได้หมดเลยก็ได้เป็น5บวก3บวก1ตอบ9เพราะฉะนั้นใครที่ไม่เช็คคำตอบโชคดีไปครับ